เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนเวทนักสู้กันนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้ ถ้าคุณต้องการสุ่มจนได้ skin เนี่ย คุณต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปอง กี่คัมภีร์ วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับ โดยผมนะครับก็ไม่ได้มาทำแค่ส skin เดียวนะ แต่ว่าทำมาทั้ง skin ของซานิสแม็กซ์รอเรียลโรกลิโปแล้วก็เอนเนตนะครับ แล้วก็ว่ามันต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองบ้างนะครับ ผมก็ทำมาหมดเลยนะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกทุกคนกันนั่นเองนะครับ สมมติคุณเปิดเกมใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าคุณต้องการที่จะทำกิจกรรม ก็กดเข้าไปได้เลยแบบนี้เลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ รูปแบบของกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของการสุ่มเหมือนวงแหวนเวทปกตินั่นแหละครับ เพราะในการสุ่มหนึ่งครั้งจะมีการได้รับของรางวัลดังนี้เลยนะครับ พูดไปเรื่องอีกแล้ว <laughs> จะได้ฟรี skin ลอเรียล รูคแม็ก รูโปซานิสแอนเนตนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญนักสู้ สู้สุดใจนะ ก็จะแบบว่า ได้ไม่ซ้ำกันนะมีได้ยี่สิบห้า สาม สอง หนึ่งอย่างนี้ครับเพราะมันสุ่มนะครับ แล้วก็อัตราในการออกนะครับ ก็จะมีดังนี้เลยนะครับ กดรัวๆ กดมั่วๆมาแบบนี้นะครับ ถ้าทุกคนสงสัยนะครับว่าทำไมเสียงผมแปลกๆ ตอนนี้ผมกำลังนอน แล้วก็ <laughs> ทำคลิปอยู่นะครับ นอนจริงๆนะครับวงแหวนเวทนักสู้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ในการสุ่มหนึ่งครั้ง สามสิบ คูปองนะครับ หรือว่า ห้า คัมภีร์นั่นเองนะครับ skin ถาวรนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหรียญนักสู้อยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ อีวจีเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วนรูนะครับ อัตราออกอยู่ที่ สิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่ผมจะให้ทุกคนจำนะครับ ว่าจะมีแค่สองอย่าง สามอย่างเท่านั้นก็คือเหรียญนักสู้นะครับ อัตราการออก แปดสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีสุ่มหนึ่งครั้ง สามสิบ คูปอง หรือว่า ห้า คัมภีร์นะฮะ แล้วก็มาดูกันที่นี่ครับว่าเราต้องใช้เหรียญนักสู้นะครับ ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ ก็จะมี สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตผมสิ <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกคนนะครับ ไปที่โน้ตของ ที เอ็ม ซี กันเลย Let's go เอาเลยครับก็ต้องยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โน้ตของ ที เอ็ม ซี กันเลยนะครับ เรามาเอา หน้าปกออกเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะฮะวงแหวนเป็นนักสู้นะครับ เหรียญนักสู้อัตราการออกอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าสมมติคุณสุ่ม หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ จะออกอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครั้งนั่นเองนะครับ ถ้าคิดเป็นอัตราส่วนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นั่นเองครับ ถ้าถามว่าอัตราส่วนตรงนี้มายังไงนะครับ ก็เอา หนึ่งร้อย ตั้งละหารด้วย แปดสิบเก้า ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะ ต่อไปนะครับ เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ สมมติคุณต้องการ สิบสาม อันนะครับ คุณก็เอา สิบสาม คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ จะได้เท่ากับ สิบห้า ครั้ง จริงๆมันก็ไม่ได้ สิบห้า เป๊ะๆหรอกนะ ประมาณ สิบสี่ สิบสี่ กว่าๆนะครับ สิบสี่ เกิน ศูนย์จุดห้า สิบสี่ ห้า กว่านะครับ มันเกิน ศูนย์จุดห้า ไง สิบสี่จุดห้าหก เนี่ย ผมก็ปรับเป็น สิบห้า ครั้งนะครับ โอเค เข้าใจตรงกันเนาะ ต้องการกันนะครับผม ต่อไปนะครับ สุ่มหนึ่งครั้ง ห้า คัมภีร์ แล้วก็ ห้า คูณกับ สิบสาม จะได้เท่ากับ หกสิบห้า คัมภีร์นะฮะ สุ่มหนึ่งครั้ง สามสิบ คูปอง จะได้เท่ากับ แล้วก็เอา สามสิบ ไปคูณกับ สิบสาม นะครับ จะได้เท่ากับ สาม ร้อยเก้าสิบ คูปองนั่นเองครับ เดี๋ยวผมไปสรุปที่หลังนะ ทุกคนก็ฟังเพลินๆกันไปก่อนนะครับ ต่อไปถ้าคุณต้องการ สิบเจ็ด อันนะครับ คุณก็เอา สิบเจ็ด คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง จะได้เท่ากับ สิบเก้า ครั้ง สุ่ม หนึ่ง ครั้ง ห้า คัมภีร์ เอา ห้า คูณกับ สิบเก้า จะได้เท่ากับ เก้าสิบห้า คัมภีร์ สุ่ม หนึ่ง ครั้ง สามสิบ คูปองนะครับ เก้า สามสิบ คูณกับ สิบเก้า จะได้เท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ คูปองนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ สมมติคุณต้องการ ยี่สิบสี่ อันนะครับ คุณก็เอา ยี่สิบสี่ คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ จะได้กับ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง สุ่ม หนึ่ง ครั้ง ห้า คัมภีร์นะครับ ก็เอา ห้า คูณกับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จะได้กับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คัมภีร์ สุ่ม หนึ่ง ครั้ง สามสิบ คูปอง ก็เอา สามสิบ คูณกับ ยี่สิบเจ็ด จะได้เท่ากับ แปดร้อยสิบ คูปองนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยนะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะครับว่าผม นอนกำลังแบบนอน <laughs> นอนทำคลิปอยู่ ดูดีไลน์ที่นอนผม นอนจริงนะครับ นอนจริง โอเค เดี๋ยวเราไปหน้าสรุปกันเลย let's go โอเคครับ เรามาสรุปกันเลยนะครับ ว่ามันต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้างนะครับ สมมติคุณต้องการสกิน Annette Wonderland นะครับ คุณต้องใช้ทั้งหมด หกสิบห้า คัมภีร์ หรือว่า สามร้อยเก้าสิบ คูปองนั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าเมื่อกี้เสียงกระดาษมาจากไหนนะครับ ผมหยิบสคริปต์ขึ้นมาอ่านนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าคุณต้องการสกิน Sanis the Gentleman นะครับ คุณต้องใช้ทั้งหมด เก้าสิบห้า คัมภีร์ หรือว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ คูปองนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ถ้าคุณต้องการสกิน ลูบู หรือว่า Lipo Prom King หรือว่า Max Auxiliary Combat Max Auxiliary Combat System นะครับ หรือว่าสกิน Rogue Eternal Guardian หรือว่าสกิน L'Oreal Winter Party นะครับ คุณต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คัมภีร์ หรือว่า แปดร้อยสิบ คูปองนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่ผมคิดนะครับก็คือ สมมติคุณสุ่มได้หนึ่งครั้งเนี่ย คุณได้แค่เพียงหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ คุณสุ่มได้หนึ่งครั้งนะครับ คุณมีโอกาสได้หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ แล้วแต่ดวงของคุณนั่นเองนะครับ ฉะนั้นในการสุ่มของจริงเนี่ย คุณอาจจะได้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอาจจะมากกว่านี้เนี่ย ก็อาจจะมากกว่านี้ไม่มากครับ ประมาณห้า มากกว่านี้ประมาณห้าคัมภีร์ประมาณนี้ไม่เกินนี้หรอกนะครับ ที่สิ่งที่ผมคำนวณก็คือ เอาจริงๆเนี่ย คุณเติมไป คุณ คุณสุ่ม หกสิบห้า คัมภีร์ ผมเชื่อว่าคุณได้แน่นอนนะครับ ได้สกินหนึ่งสกินแน่นอนนะครับ เอาพูดจริงพูดจริงไม่โกหก นะฮะ แต่ผมไม่สุ่มหรอกเพราะว่าช่วงนี้จนจัดๆนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสอง บ๊ายบายจ้านะครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากดูต่อนะครับ ผมก็จะมีสกิน Annette ซานิส สกินริปเปิล สกินแม็กซ์ สกินรูแล้วก็สกินของรอเรียมาให้ทุกคนดูนะครับ เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่นะฮะ โอเค สำหรับใครที่จะดูต่อนะฮะ ก็ไปกันเลย let's go และนี่นะครับก็คือสกิน Wonderland Annette นั่นเองนะครับ รูปแบบการเปิดตัวจะเป็นเช่นนี้แหละนะ มีแว่นขยับเล็กน้อยนะครับ โดยเสื้อผ้าหน้าผมนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นโทนสีฟ้าๆนะครับ เป็นแบบว่าถุงน่องลายพรางนะฮะ เป็นแบบนี้เลยนะครับผมคาถาเวท มีหูกระต่ายด้วยนะ อันนี้เป็นคือจัดฟอร์ดนะ จัดฟอร์ด จัดฟอร์ด นี่สกิลสองนะครับ ไว ไวคุฟ ใช่วะ ยิงแล้วถอยหลังนะครับ ขายคุบขายคุบ อันนี้เป็น Hurricane Ball นะฮะ อืม ก็จะเป็นชิ้นนี้แหละนะ เอฟเฟกต์สกิลไม่เปลี่ยนไปมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลย let's go และนี่ก็คือสกิน The Gentleman แต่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 สวยไหม สวยอยู่ด้วยแต่เป็นเอฟเฟกต์สกิลนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ใช้ได้ปะ ใช้ได้แล้ว เอ้า แค่นี้ อ้าวออกมาเป็นสกินแจกฟรีเหรอ สกินระดับ Limited Gentleman Sanis นะ อันนี้สกิลหนึ่งนี่ ติงนี้มีให้ดูแบบเปรียบเทียบด้วยซ้ายกับขวานะครับ ว่าแตกต่างกันยังไงสกิลสองเนี่ยอันนี้เป็นสกิลนะครับ เป็นโทนสีชมพูนะ อืม ก็จะมานี้สำหรับสกินของซานิสเดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลย let's go ไป และนี่นะครับก็คือสกิน ลีโป พรมคิงนั่นเองนะครับ ก็มากับสาวน้อยน่ารัก อย่างแฟนเขาที่มีชื่อว่าเตียวเซียนนั่นเองนะครับ เตียวเซียน นี่สกิลหนึ่งอู้เป็นโทนแบบว่ามาขาวนะ เอ้า what the f โห สกินถาวร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคน โอ้โห สกินเขาบอกว่า กิจกรรมพิเศษใช้คูปองรับสกินฟรี ใช้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปองรับฟรี สกินลิโป้ถาวร โอ้โห สองพันห้าร้อย คูปอง แต่ถ้าคุณนะฮะ ทำการ นะครับ สุ่มจะอยู่ที่ แปดร้อยสิบ คูปองนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า คัมภีร์นั่นเองนะครับผม โอ้โห ที่เรียกว่าคุ้มค่าทุกนาทีจริงๆนะครับ สกินแต่ก่อนขายได้ไง สองพันห้าร้อย คูปอง สวยตรงไหนวะเนี่ย แม่งเหมือนย้อมเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลย let's go และนี่ก็คือสกิน The Orthodox Guardian ลูกนั่นเองนะครับ นี่กล้ามแน่นๆเลยนะ นี่ดูโห ปาดกล้ามแน่นปักชุดรัดเปี้ย แม่คุณพระคุณเจ้านะ ดูดูดูซิว่าสกินนี้เอฟเฟกต์สกิลเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะครับ มันมีอะไรเปลี่ยนวะ อืม Charge Shot ไม่เปลี่ยนตัวนี้ เป็นสีฟ้านะ สกิลสองครับ Bolt Bolt ตุ้ม นี่เป็น determination นี่ สร้างเกราะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันเลย let's go อุ้ย และนี่นะครับคือสกิน Accessory Combat System นั่นเองนะครับ Auxiliary Combat System Max นั่นเองนะครับ รูปแบบการเปิดตัวก็จะเป็นเช่นนี้แหละนะฮะ เอฟเฟกต์ธรรมดานะ อุ้ย อันนี้สวยเลย น่าเติมสุดละอันนี้ ไฟสีแดงด้วย นี่ Bionic Render นะครับ นี่สวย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 เลย นี่สวยเลย สกินก็นานนะ แต่ว่า อุ้ย โห เชี่ย อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้มจริง ร้อยสามห้าคำ โอ้โห คูปองคุ้มจัดอันนี้ร้อยสามห้าคัมภีร์ หรือว่าถ้าใครอยากได้คัมภีร์เยอะเนี่ยก็ไปเติม เอ่อ วอลเลอร์พาร์ทก็ได้นะครับ ก็ได้มา แปดสิบ คัมภีร์นะ ได้เยอะอยู่ สามร้อย คูปองนะครับ ได้สกินพร้อม สวยอยู่เด้อว่าว่าไปได้เด้อ นี่ก็จะวันนี้สำหรับสกินของแม็กนะครับ เดี๋ยวเราไปสกินต่อไปกันเลย คือสกินของรอเรียวนั่นเองนะครับ และนี่คือสกิน Winter Party รอเรียวนี่นะครับ เป็นคู่จิ้นกับยอนนะ มาดูซิว่า เอฟเฟกต์สกิลจะสวยงามเพียงใดนะฮะ แชวบ งามจริงๆ ดูเอฟเฟกต์ธรรมดานะ อันนี้เป็นสกิลหนึ่ง Holy Light อุ้ยสวยนะ ว่าไปครับ สวยอยู่เด้อ อันนี้เป็นสกิลสองนะครับ Blink อุ้ย มีความ Luxury อยู่นะ แก นี่เป็นสมัยเปิดวงแหวนเวท เป็นผีเสื้อนะครับ ผู้จุดจุติจากดาวโลกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับทั้งหมดสกินในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งไปแล้วบ๊ายบายไป